หยาบเท่ากับความรุนแรงที่คนที่มีอำนาจนะคะใช้เงินภาษีของประชาชนมา สังหารประชาชนมาทำร้ายนะคะมาทรมานประชาชนนะคะนั่นคือความหยาบคายที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเพียงแค่คำว่าเหี้ยคำว่าห่านี่นะคะมันเทียบไม่ได้เลยนะคะดร.ริชาร์ดกับความหยาบคายเหล่านั้นนะคะที่ประชาชนจะแสดงออกนะคะซึ่ง ท่านดร.พิวันก็ได้ถ่ายทอดนะคะความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้ตะโกนก้องคำว่าเหี้ยสั่งฆ่าห่าสั่งยิงนะคะที่ตะโกนอยู่บนท้องถนนนี่แหละนะคะแต่ท่านเนี่ยมีความกล้าหาญที่จะพูดประโยคนี้แทนใจของพวกเราบนเวทีนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเสียงของเราเนี่ยเชื่อมโยงนะคะกับแกนนำนปชนะคะเขารับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดของประชาชน นะคะนี่ก็เป็น สิ่งที่ท่านได้ทำให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าท่านเข้าใจปัญหาจริงๆนะคะ
ครับ
ว่าสังคมไทยเนี่ยมันถูกกระทำมาโดยใครบ้างนะคะโดยปัญหาอะไรบ้างนะคะและเราต้องไปแก้ที่ปัญหานี้อย่างไรนะคะนี่คือท่านดร.พิวัฒน์นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็เป็นบทบาทที่เราจะติดตามตลอดค่ะว่าในปราศัยที่ฉันอาจจะไม่ได้ฟังตลอดแต่จะติดตามหาคลิปนะคะถ้ารู้ว่าท่านไปฟังไปพูดที่ไหน ใน อีเวนต์ในงานนั้นนะคะดิฉันก็จะจ้องแล้วค่ะว่า <laughs> มีท่านดร.พิวันไหมก็จะหาคลิปนั้นมาฟังก่อนนะคะเพราะรู้ว่าจะได้ฟังเนื้อหาสาระที่ตรงประเด็น
ครับ
นะคะและท่านก็มีจุดยืนอย่างนี้มาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ในส่วนที่ดิฉันเองได้สัมผัส ได้ทำงานร่วมกับท่านนั้นนะคะ เอาประเด็นใหญ่ๆก่อนเลยนะคะนั่นก็คือ เรื่องของการนิรโทษกรรมค่ะดร.ริชาร์ดนะคะ
ครับ
คงจำกันได้นะคะว่าพวกเรากลุ่มปฏิญญาหน้าศาลแล้วก็แนวร่วม อีกนะคะหลายกลุ่มหลายท่านทั้งที่เป็นนักวิชาการอิสระนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะได้รวมตัวกันในนาม
ครับ
แนวร่วม 29 มกราปลดปล่อยนักโทษการเมืองนะคะ
ครับ
และเราได้ไปยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ออกมารับหนังสือร้องเรียนของเรานะคะแต่ว่าก็ได้ส่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะออกมารับ ข้อเรียกร้องของเรานะคะซึ่งเราเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองโดยการ ผลักดันพอการ แก้ไขนะคะรัฐธรรมนูญ ให้มีการนิรโทษกรรมให้กับประชาชน นะคะตามข้อเสนอของนิติราษฎร์ <coughs> นะคะซึ่งก็เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่เรายื่นเข้าไปสู่รัฐบาลนะคะ เหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องมีความตื่นตัวมากนะคะเราใช้ชื่อแคมเปญว่าหมื่นปลดปล่อยนะคะ หมื่นปลดปล่อยก็คือเราเชื่อว่าจำนวนหมื่นคนเนี่ยนะคะมันเป็นเครื่องยืนยัน ที่ชัดเจนนะคะว่า เป็นเสียงของประชาชนที่มากพอที่ต้องการให้มีการแก้ไขกฎหมายต่างๆนะคะเพียงแค่พี่น้องรวมตัวกันหมื่นคนนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ใช้การเข้าชื่อใน มาลงชื่อนะคะดร.ริชาร์ดเราได้เรียกร้องพี่น้องว่าให้พร้อมใจกันออกมาบนท้องถนน นะคะ
ครับ
10,000 คนให้ได้นะคะเพื่อเป็นการยืนยันให้รัฐบาลเห็นไปเลยนะคะว่า
ครับ
10,000 คนเนี่ยท่านไม่ต้องไปดูชื่อหรอกท่านดูคนเนี่ยมองตาเราค่ะดร.
ครับ
ริชาร์ดนะ
อืม
บอกกับรัฐบาลของเราเองนะคะว่ามองตาพวกเราหน่อยนะคะว่าเราต้องการ
ครับ
อิสรภาพต้องการคืนความเป็นธรรมนะคะให้กับพี่น้องที่ถูกกระทำมาตั้งแต่รัฐประหาร
ครับ
49 นั้นมันนานมากแล้วนะคะ
ครับ
ณวันนั้นปี2029 มกราคม 2556 นั้นนะคะก็คือ เท่ากับ 7 ปีนะคะ
ครับ
ร่วม 7 ปีของการรัฐประหาร นะคะก็ให้รัฐบาลมามองหน้ามองตาประชาชนหน่อยนะคะ
ครับ
นั่นก็ที่เราได้ไปกระทำร่วมกันนะคะไปแสดง เจตจำนงนะคะก็ หลังจากนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องราวเล็กๆมันก็ไม่เล็กละค่ะมันก็เรื่องราวที่เราถูก <laughs> เรียกว่า ทั้งวิพากษ์วิจารณ์นะคะรวมทั้ง ถูกโจมตีใส่ร้ายนะคะมากมายนะคะอย่างที่ไม่ดิฉันในชั่วชีวิตไม่เคยนะคะเจอกับ สงครามการใส่ร้ายป้ายสีมากขนาดนี้นะคะยังแปลกใจว่าเราก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองอะไรนะคะแต่ว่านี่เราก็เจอเองเหมือนกันนะคะดร.ริชาร์ดนะคะ
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็สู้ถึงทุกวันนี้ได้นะคะแต่ว่าในเส้นทางนั้นนะคะเรียกว่าลำบากมากจริงๆตอนหลังก็ไปไม่เป็นนะคะเพราะว่ารัฐบาลก็ได้รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นี่แหละนะคะ
ครับ
ก็ได้เอาไปแช่แข็งนะคะไว้ในสำนักงานกฤษฎีกานะคะโดยเอาร่างกฎหมาย และแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะไปไว้ที่สำนักงานกฤษฎีกานะคะซึ่งเราก็ได้ไปติดตามที่สำนักงานกฤษฎีกานะคะซึ่ง
อืม ครับ
ในความเป็นจริงก็คือเขาก็เอาไปดองหรือไปแช่แข็งนะคะเพื่อจะไม่ต้องหยิบออกมาให้เป็นประเด็นนะคะ เราก็เจ็บปวดค่ะแต่ว่ามีท่านหนึ่งนะคะที่ทำให้เรามีความหวังขึ้นมานะคะนั่นก็คือพันเอกดร.อภิวัน
อืม
นะคะท่านได้ประสานเข้ามาที่กลุ่มของดิฉันนะคะก็ตอนนั้นก็คือ
ครับ
มีคุณไม้หนึ่งกอกุนทีนะคะมีอาจารย์ตุ้มนะคะ รองศาสตราจารย์สุดสงวนสุธีสอนนะคะซึ่งท่านอภิวันก็ได้ประสานเข้ามาว่า อยากจะให้พวกเรานั้นนะคะเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะไปชี้แจงเกี่ยวกับเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะว่า ทำไมเราถึงสนับสนุนต้องการที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มีการนิรโทษกรรมนะคะเราก็ได้ตัดสินใจส่งอาจารย์ตุ้มนะคะให้อาจารย์ตุ้มเป็นผู้ที่ อธิบายชี้แจงที่พรรคเพื่อไทยนะคะดิฉันก็ไปเป็นเพื่อนกับอาจารย์ตุ้มด้วยนะคะ
ครับ
ไปแจกเอกสารไปอะไรนะคะเอาร่างรัฐธรรมนูญนะคะรวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับนักโทษการเมืองฉบับที่ทางศูนย์ข้อมูลประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์เมษาพฤษภา53หรือที่เรารู้จักในนามสปชนะคะที่มีการรวบรวมข้อมูล
อืม
จาก ใช้เวลานานถึงเรียกว่าเกือบ2ปีนะคะแล้วก็ ถี่ถ้วนมากนะคะรอบด้านมากที่สุดนะคะมากกว่า ของคอปนะคะแล้วก็นำโดยนักวิชาการที่สำคัญนะคะนั่นก็คืออย่างเช่นอาจารย์พวงทองพระวคพันธ์เป็นต้นนะคะหลายท่านนะคะ อาจารย์เวียงรัตน์เนติโพนะคะท่านเหล่านี้นะคะได้ช่วยๆกันแบบเสียสละมากๆนะคะสำหรับสปชดิฉัน นับถืออย่างที่สุดนะคะ
ครับ
ก็ดิฉันได้เข้าไปที่พรรคเพื่อไทยโดยที่ท่านอภิวันนี่แหละค่ะที่ท่านเห็นความสำคัญคือ
ครับ
ตื่นเต้นที่สุดค่ะดร.ริชาร์ดดีใจที่สุดคือไม่เคยคิดค่ะว่า จะมีนักการเมืองนะคะที่เขาเห็นความสำคัญของพวกเรานะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้เข้าไปแล้วก็อาจารย์ตุ้มก็ได้ชี้แจงก็มีการถกเถียงกัน ในระดับหนึ่งนะคะว่า
ครับ
ทำได้ทำไม่ได้อย่างไรนะคะมันจะเป็นความฝัน ที่ไกลเกินไปนะคะคือได้ฟัง สมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ได้เข้าฟังแล้วก็เข้ามาร่วมพูดคุยวันนั้นเนี่ยก็เข้าใจท่านมองจากมุมของในแง่ของในทางปฏิบัตินะคะว่า อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เราก็รับฟังแต่เราก็ในฐานะของทางวิชาการเราก็ผลักดัน ข้อเสนอของทางนักวิชาการ ให้ไปไกลที่สุดนะคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะไปถึงไหนได้แต่เราก็พยายามจะยืนยันให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้พี่เปียในวันนั้นนะคะเราก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ไปพูดให้ทางพรรคเพื่อไทยฟังนะคะว่า
ครับ ครับ
ข้อเสนอของนิติราษฎร์นั้นมัน น่าจะเป็นทางออกได้อย่างไรนะคะ
ครับ
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่เปียนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรายังเจอกันนะคะดิฉันก็ยังเจอพี่เปียนะคะที่งานสังสรรค์ของพี่น้องเสื้อแดงนะคะท่านก็ยังมาให้กำลังใจเพราะว่าพอหลังจากเราทำผลักดันเรื่องนี้เราโดนโจมตีใส่ร้ายมากนะคะท่านก็ให้กำลังใจว่าให้เรายืนหยัดให้ได้นะอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องที่จะสู้เพื่อพี่น้องที่ติดคุกนั้นนะคะ มัน มันเป็นความกล้าหาญของพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะคนที่ออกมายืนข้างหน้านะคะแต่ทุกๆคนที่ยืนอยู่เคียงข้างพวกเรานะคะคือความกล้าหาญเพราะว่าการที่เราจะบอกว่าคนที่ถูกคดีเนี่ยค่ะคือผู้บริสุทธิ์นะคะดร.ริชาร์ด
ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับว่าอ้าวคุณว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์คุณแสดงว่าคุณทำผิดด้วย นี่คือสังคมมัน stigmatize เราแบบนี้นะใช่ไหมฮะก็คือพยายามที่จะ
ครับ
ตีตรานะคะสร้างตราบาปให้กับพวกเราที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ
ก็ มันก็เป็นความที่ยากลำบากแต่ว่าก็มีพี่เปียค่ะทุกครั้งที่เจอท่านท่านก็จะให้กำลังใจตรงนี้นะคะและดิฉันก็ได้รู้สึกประทับใจมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อท่านนั้นได้ไปพูดนะคะในเวทีที่ภาคอีสานแห่งหนึ่งนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นอุดรหรือว่าขอนแก่นนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็ทราบดีว่าในเวทีของนปช.นั้นเขาจะหลีกเลี่ยงพูดถึงเรื่องนิติราษฎร์แล้วก็112นะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้มาเป็นการต่อว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นนะคะเป็นแนวทางที่ประนีประนอม โดยการหลบเลี่ยง ที่จะเผชิญกับปัญหาที่แท้จริงนั้นนะคะพิสูจน์ตัวเองไปแล้วว่าไม่ได้แก้ปัญหาแล้วก็ไม่ได้ทำให้นะคะวิกฤตการเมืองไทยนั้นนะคะถูกแก้ไขอย่างใดทั้งสิ้นนะคะถือว่ามันน่าจะถูกพิสูจน์ตัวเองไปแล้วว่ามันผิดทางนะคะดร.ริชาร์ด
ครับ
ที่พูดถึงเวทีนปช.แบบนี้นะคะก็ไม่ได้อยากจะมาต่อว่ากันแต่บอกว่า มันน่าจะพิสูจน์ได้แล้วล่ะค่ะว่าที่ทำมาโดยตลอดแบบโดยที่ไม่ห้ามพูดถึงเรื่อง112นี่ดิฉันถูกห้ามเองเลยนะคะ แล้วก็มีบางเวทีที่พอเห็นว่าอาจารย์หวานจะไปด้วยนะคะ เราก็ได้รู้จักกับหลายๆท่านบางทีผู้ใหญ่ก็เชิญบอกว่าอาจารย์เดี๋ยวขึ้นนี้ตอนนี้นะคะแต่ก็จะถูกห้ามว่า ไม่ให้ขึ้นนะคะเพราะเดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง112นะนี่ก็เป็นหลายๆเวทีใหญ่ๆที่ทำไมไม่เห็น ดิฉันก็เพราะว่า ก็คือมีการไม่ให้พูดนะไม่ให้ขึ้นเพราะว่าพอเราขึ้นแล้วก็จะห้ามเราไม่ได้ใช่ไหมคะพอเราพูดเขาก็กลัวมากนะคะว่าเราจะพูดเรื่อง112นะคะทั้งที่เราเสนอการแก้ไขกฎหมายนะคะ เพราะดิฉันก็อยู่ร่วมในครก.112ได้เช่นเดียวกันอย่างเปิดเผยนะคะก็อันนี้ก็ว่าดิฉันคิดว่าแนวทางของนปช.นั้น พิสูจน์แล้วว่ามันผิดทางนะคะมันแต่ว่ามีพี่เปียค่ะที่ท่านได้ประกาศบนเวทีนปช.นะคะว่าท่านสนับสนุนนิติราษฎร์ท่านสนับสนุนแนวทางของนักวิชาการนะคะซึ่ง มันก็ทำให้พี่น้องเสื้อแดงนะคะซึ่งไม่เคยได้ยินเนื้อหาสาระแบบนี้นะคะ ก็ได้ยินกันทั่วประเทศนะคะว่า
ครับ
นิติราษฎร์เขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่บางคนนะ
ครับ
เรียกว่าพยายามจะห้ามปรามว่าอย่าพูดถึงอย่าเกี่ยวข้องอย่าไปร่วมลงชื่อแก้ไขมาตรา112อย่า นำเรื่องราวเกี่ยวกับนิติราษฎร์ไปเผยแพร่อะไรต่างๆนะคะ
ครับ
พอได้ฟังพี่เปียนะคะท่านพลเอกพันเอกดร.พิวันนะคะก็ทำให้พี่น้องเข้าใจว่าอ๋อมันไม่ได้เลวร้ายนี่นะคะขนาดท่านอภิวันนะคะก็อยู่บนเวทีนปช.เช่นเดียวกันท่านก็ยังประกาศนะคะสนับสนุนนิติราษฎร์สนับสนุนแนวทางของนักวิชาการอิสระหลายๆท่านนะคะ
ครับ
อันนี้คือท่าน คิดว่าท่านมีความกล้าหาญและท่านก็ยังยืนหยัดอยู่บนเวทีนะคะเพราะท่านรู้ว่าการพูดกับพี่น้องทั่วประเทศนั้นก็ต้องอยู่บนเวทีนปช.ถ้าเราไปอยู่ตามเวทีเล็กๆนะคะ
ครับ
เนื้อหาสาระต่างๆของเราก็ไม่ถูกได้ยินมากพอค่ะดร.ริชาร์ดนะคะนี่ก็คือสิ่งที่
ครับ
คือเราก็ภูมิใจนะและเราก็มีท่านนี่แหละนะคะที่ทำให้เรายัง เชื่อมโยงกันมาถึงณวันนี้นะคะก็เรียกว่าท่านจะเรียกท่านว่า นายทหารหัวก้าวหน้านะคะหรือว่าจะเรียกท่านว่า
ครับ
นายทหารนักวิชาการนะคะก็คงได้นะคะแต่ว่าก็ความ กล้าหาญความตรงประเด็นของท่านนะคะณวันนี้ที่เรามาพูดถึงการเปลี่ยนระบอบคือทางออกของประเทศนะคะ
ครับ
ก็เป็นที่เสียดายเสียใจนะคะเจ็บปวดเจ็บแค้นนะคะ
ครับเข้าใจ
ที่เราไม่ได้สู้ไปจนถึงการเปลี่ยนระบอบด้วยกันนะคะเพราะว่าพี่เปียจะต้อง
ครับ
เป็นแนวหน้าของเรา
ครับ
ในการต่อสู้เปลี่ยนระบอบแน่นอนนะคะนี่ก็มาเล่าให้พี่น้องฟังว่า ให้พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักโทษการเมืองนะคะ
ครับ
รับรู้นะคะว่าในเส้นทางการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยนักโทษการเมืองมีพี่เปีย คนหนึ่งค่ะที่พยายามอย่างที่สุดนะพยายามที่จะ
ครับ ครับ
ปลดปล่อยให้อิสรภาพกับพี่น้องนะคะโดยใช้โอกาสของท่านที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยนะคะที่ฉันจำตำแหน่งท่านไม่ได้เข้าใจว่าท่านเป็นประธาน การประชุมพรรคนะคะแต่ละครั้งท่านเป็นประธานนะคะท่านจึงได้ชวนพวกเราเข้าไปพูดคุยนะคะ
ครับ
เพื่อให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยได้รับฟังนะคะว่าร่างนิติราษฎร์มีสาระอย่างไร ก็ถ้าไม่ได้ท่านนะ